ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ ของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ <coughs> เสียงปูก็เริ่มหายนิดนึง ค่ะ ปูก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ปูขอข้ามเดือนกุมภาพันธ์ไปเนาะ เพราะว่าติดภารกิจ ก็เลยอาจจะทำให้แบบอัดคลิปไม่ทัน ก็เลยขออนุญาตย้ายมาเริ่มต้นกันที่เดือนมีนาคมเลยค่ะ แล้วก็ขอรวมคลิปความรัก ลงด้วยกันกับคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีมีน ของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคม ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่คุณดูจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยนะคะ ปูดูไพ่แล้วเนี่ย ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ย มีความเครียดค่อนข้างสูงเนาะ หลักๆน่าจะมาจากเรื่องเงินแหละ หลายๆคนนะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องเอาเงินไปช่วยจุนเจือปัญหาครอบครัวนะคะ ปัญหาครอบครัวในที่นี้ก็คือครอบครัวของเรา คุณพ่อคุณแม่หรือลูกหรือ ครอบครัวที่แต่งงานแล้ว คู่สามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือเกี่ยวกับเด็กก็ได้ หรือเกี่ยวกับ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเราอาจจะมีการที่จะต้องเอาเงินตรงนี้เข้าไปช่วยเหลือจุนเจือเขานะคะ จนทำให้เราเกิดขาดสภาพคล่อง แล้วมันทำให้เราเครียดมากนะคะ ปูต้องบอกเลยว่า คุณพิจิกตอนนี้มีความเครียดมากๆในเรื่องของการเงิน มันทำให้มีความแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง มีความแบบ การเงินขาดสภาพคล่องอย่างเต็มที่นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดหวาดวิตก แล้วก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายค่ะ คุณมีความรู้สึกลึกๆเลยว่ามันเป็นการเงินที่คุณอาจจะไม่ได้คืนอะ เหมือนเป็นการให้เขาเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียด มันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่คุณจำเป็นจะต้องเอาไปลงทุนหรือทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องจ่ายให้กับเขาก่อนนะคะ คือมีความเครียดเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการเครียดให้กับครอบครัวของคุณนะคะ แต่ทีนี้ปูมองแล้วว่า อนาคตมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเปลี่ยนงานไปได้งานที่มีเงินเดือนเยอะกว่าก็ได้ หรือว่า อาจจะมีการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ มันจะมีการโยกย้ายจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะคะถ้าไม่เป็นเรื่องของงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการย้ายบ้านหรือถ้าใครหลายๆคนอึดอัดกับการที่อยู่กับครอบครัวตัวเองก็อาจจะออกมาย้ายมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นนะคะมีการได้ มีปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้จะได้รับการถูกแก้ไขเนาะด้วยความที่ชาวราศีพิจิกก็เป็นคนที่รักครอบครัวแหละแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ใจอ่อนน่ะใครมาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขาได้อย่างเต็มที่เลยแต่บางครั้งมันก็เอ็นดูเราเอ็นเขาขาดนะคะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยในช่วงกลางๆเดือนมีนาคมเป็นต้นไปอ่ะปูมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะมีสติได้ใช้ ปัญญาที่คุณมีได้ใช้ความรู้ความคิดความรู้สึกสัญชาตญาณทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอ่ะจะกลับมาแล้วก็ทำให้คุณเข้มแข็งแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะค่ะซึ่งปูก็มองว่ามันก็เป็นลักษณะของการที่ต้นร้ายปลายดีอะเนาะ ก็ได้เช่นกัน ในเรื่องของการงานนะคะหลายๆคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้แล้วมันอาจจะมีเรื่องของการเงินการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือการที่เรารู้สึกว่าทำงานกับครอบครัวแล้วมันอาจจะ ไม่มีปากมีเสียงเต็มที่มันทำให้เกิดการทะเลาะกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณเครียดนะคะ คุณก็อาจจะมีการย้ายงานออกมาทำงานข้างนอกสมัครงานหรือใช้ชีวิตของคนเดียวอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันหรือว่าถ้าใครที่ยังเป็นลูกจ้างทำงานในบริษัทอยู่ก็อาจจะเกิดจากการที่ว่า ปูคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเงินมากกว่าที่จะทำให้คุณเครียดมากๆในเดือนนี้ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ของคุณหรอหรือว่าการที่จะแข่งกันในการทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่คุณแบบ คาดหวังมันไว้มากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเครียดได้เกิดความกดดันของตัวเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูมองว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเงินกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะคุณจะมีการผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากขึ้นมีสติปัญญามีการปล่อยวางมีการรู้เท่าทันอุปสรรคปัญหาแล้วมันก็จะทำให้เราแบบมีสติมากขึ้นนะคะใช้ความรู้ที่เรามีปัญญามองเห็นภาพอะไรให้มันชัดเจนแล้วเราก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดแต่ที่แน่ๆปูคิดว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในสิ่งที่ดีกว่าเนาะแล้วก็ทำให้คุณแบบ เข้มแข็งขึ้น ไพ่สรุปนะคะ หรือคำแนะนำได้ไพ่ King of Wands นะคะ ได้ไพ่5ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ The Moon หัวกลับเข้ามา หลายๆคนอาจจะมีการโปรโมทตำแหน่งค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะแบบเครียดกับ งานก่อนหน้านี้เครียดกับโปรเจกต์จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเจ้านายเห็นถึงความสำคัญของคุณนะคะ เขาก็อาจจะมีการโปรโมทตำแหน่งให้คุณ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการเพิ่มเงินเดือนให้คุณก็ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ เนาะ หรือหลายๆคนก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ มีการเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้ การเดินทางบ่อยๆ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน มันจะทำให้มันจะเหมาะกับดวงชะตาของคุณพิจิกในช่วงนี้ค่ะ มันจะทำให้สถานการณ์ที่ จากหนักมันกลายเป็นเบาสบายแล้วก็ดีไปในที่สุดนะคะ ทีนี้ได้ไพ่5ถ้วยเข้ามายังเป็นลักษณะของการที่คุณเป็นพวกย้ำคิดย้ำทำมองแต่ปัญหามองแต่สิ่งที่มันผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นพอไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาเขาก็อยากให้คุณปล่อยวางเนาะแล้วก็กลับมามีแบบ สติปัญญาใช้ปัญญาใช้สติในการที่จะแก้ปัญหาอยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ยจะดีกว่า แต่จริงๆแล้วปูไม่ค่อยห่วงชาวพิจิกหรอก เพราะการที่ได้ไพ่ Hierophant เอ๊ะ ขอโทษค่ะ High Priestess นะคะ เป็นไพ่แบบสรุปอะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้หญิงที่มีปัญญาค่ะ เป็นนักบวชสาวนะคะ ที่มีสติมีปัญญามีความรู้เท่าทันเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณได้ไพ่ความรู้ขึ้นมาถึง3ใบเลย แต่ว่า มันเป็นเหมือนแบบคุณจะเริ่มมีสติ คุณจะเริ่มคิดได้ แต่ว่าด้วยความที่คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่ความใจอ่อนของคุณอะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณแบบปฏิเสธ การขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือการที่เรา ใจอ่อนยอมถูกเอาเปรียบอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ มันเลยทำให้คุณอะเกิดความเครียดเนาะ ปู่มองว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ในช่วงที่แบบกลางเดือนเป็นต้นไปอาจจะวันที่ 22 ก็ได้ช่วงที่แบบราหูออกจากราศีของคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแบบกระทันหันมีความสบายอกสบายใจแล้วคุณก็จะกลับมาแบบกล้าปฏิเสธคนไม่ เขาเรียกว่าไม่เกรงใจหรอ หรือว่ามีการที่แบบว่าเรากล้าพูดกล้าทำหรือกล้าปฏิเสธขอความช่วยเหลือด้วยเปล่าประโยชน์ หรือการที่แบบอะไรก็ตามที่ทำให้เราเสียเปรียบเราก็จะกล้าพูดมากขึ้นนะคะ มีการรักษาสิทธิ์ของตัวเองเนาะ หรือว่าปัญหาต่างๆอ่ะคุณก็จะมีทางออก มีสติปัญญาในการที่จะแก้ไขมันนะคะ ไปในทางที่ถูกต้องและด้วยความกล้าหาญความเข้มแข็งของคุณ แต่จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่แบบได้ไพ่ของการที่แบบมีความรู้ขึ้นมาถึง3ใบอ่ะปูมองว่า คุณน่าจะมีไอเดียดีๆ หรือว่ามีเกณฑ์การที่แบบ มีสติมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ คือพูดง่ายๆว่าฉลาด เป็นไพ่ของการที่แบบคนฉลาด เกิดขึ้นมาเยอะมากเลย The Moon หัวกลับ สถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเนาะก็แค่รอเวลาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนที่ใครเครียดอยู่เนี่ย ปูก็มองว่า เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ทำให้คุณ สบายอกสบายใจใช้ชีวิตแบบฉลาดมีสติ แล้วก็ กล้าหาญมากขึ้นนะคะ มาดูกันที่เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรักอ่ะ ปูมองว่าที่ผ่านมาสำหรับ ชาวราศี พิจิกหลายๆคนมีปัญหาครอบครัวนะ คือมันมีความรู้สึกว่าความรักมันก่อนหน้านี้ถ้าคุณยังคบกันอยู่หรือยังไม่ได้แต่งงานกัน มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบความรักมันไปต่อไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ในครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอุปสรรค มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบ on on off off จะเลิกก็ไม่เลิก จะไปต่อก็ไม่ได้ มันจะมีการที่หรือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เข้ามา มันเลยทำให้เรามันรับรู้ปัญหาแล้วเราเครียด เราไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาเนี่ย มันเกิดการที่ว่าทะเลาะกันเป็นอาจินน่ะ มันทะเลาะกันบ่อย ความรักมันไม่ได้โรแมนติก ไม่ได้หวาน ไม่ได้ มีความสุขเลย แล้วยังได้ไพ่10ถ้วยหัวกลับเข้ามาประกบกับแฮงแมนเนี่ย ปูมองว่ามันก็มีเกณฑ์การที่ว่าความรักมันอาจจะไม่ได้เติมเต็มให้คุณในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อนาคตอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอ่ะ ปูมองว่ามันจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มขอแยกตัวออกมา ขอคิด ขอพิจารณาถึงปัญหาตรงนี้คนเดียว ขอห่างกันสักพักหนึ่ง ขออยู่คนเดียวสักพัก เพื่อที่จะได้รับรู้ว่า จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง แล้วก็อะไรคือสิ่งที่มันดีที่สุดกับคุณจริงๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะควบคุมปัญหาตรงนี้ได้ การได้ไพ่แบบ The Strength เข้ามาคือคุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนมีความอ่อนแอ ความวิตกกังวล ความคิดมากมากๆเนี่ย พอมาในเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด คุณอาจจะ โอเค ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับเขาอะ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณเริ่มปล่อยวาง เริ่มปรับสมดุลจิตใจได้ แล้วก็เริ่มมองเห็นปัญหา เริ่มแก้ปัญหา เริ่มแบบจิตใจเข้มแข็งขึ้น เริ่มปล่อยวางนะคะ แล้วยังได้ไพ่แบบ ให้ High Priestess เข้ามา มันก็เป็นการที่ เรามีสติมากขึ้นน่ะ เหมือนปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย เราขอไปคิดดูก่อน แล้วเราก็จะคิดได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง บางทีคุณก็อาจจะแบบโอเค ที่ผ่านมาอาจจะยอมเขามาตลอดก็ได้ และหลายคนอาจจะเดียวกับคนพฤษภนะคะ หรือว่าคนต่างชาติ หรือว่าคนที่มีอายุต่างกันมากๆ ก็ได้เช่นกัน 1 2 3 4 5 6 ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึง6ใบอ่ะ ปูมองว่า ดวงคุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆแหละ ทีนี้แล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบว่าคุณต้องใช้สติใช้ปัญญาของคุณด้วยนะ เพราะว่า เหมือนที่ผ่านมาคุณรักเขาก็จริงอะ แล้วคุณก็ยอมเป็นฝ่ายยอมเขามาตลอด นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นด้วยช่องว่างของอายุก็ได้ที่ห่างกันมากเกินไป มันเลยทำให้เกิดปัญหาจุ๋มจิ๋มมีการทะเลาะกันตลอดเวลา อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของครอบครัวที่เป็นอุปสรรคก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ แต่หลังจากนี้มันก็จะมีการคลี่คลายลง มีทางออกในการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะคะ ทีเนี้ยคุณจะตัดสินอะไรทำอะไรไปอ่ะ ปูเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ สำหรับคนโสดค่ะ ได้ไพ่ Express Your Love นะคะ Express Your Love มันหมายถึงว่า ถ้ารักเขา มันเป็นคือการแสดงออกในเรื่องของความรักเนาะ ถ้ารักเขาก็อยากให้เราแสดงออกนะคะ แล้วไพ่คุณก็ยังได้ The Hangman อ่ะฮะ ได้ไพ่เหมือนกันนะคะ ได้ Page of Cups แล้วได้ Temperance เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปูมองว่าหลายๆคนอาจจะมีการเริ่มปิ๊งปังใครขึ้นมาแล้วแหละ แต่ว่ามันเกิดการไม่แน่ใจ มันอาจจะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเขาไม่จริงจังหรือเขาเมินเฉยกับเรามากเกินไปหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีการปิ๊งปังกันเกิดขึ้น การแอบรักแอบชอบใคร ทีนี้ไพ่บอกว่าคุณน่ะต้องกล้าๆหน่อยเนาะ ชอบใครก็อยากให้แสดงออก ไม่งั้นในช่วงต้นเดือนแรกอ่ะคุณจะมีการมาคิดมากมากๆเลยว่า เอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่า หรือว่า เอ๊ะเขามีโค้ดใครคบซ้อนไหม เขามีแฟนหรือเปล่า หรืออะไรยังไง หรือว่าคุยกันอยู่ดีๆ อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแสดงการเป็นเจ้าของกับเขาก็ได้ อะไรพวกนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณเกิดความวิตกกังวล แต่ทีนี้ไพ่บอกว่า ถ้าคุณรักเขาชอบเขาอยากให้คุณแสดงออกนะคะ ดีกว่ามานั่งเก็บอาการหรือมานั่งแบบน้อยอกน้อยใจอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบ ความสัมพันธ์มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะ หรือคนที่มีคนคุยอยู่เนาะจีบๆกันอยู่ ส่วนคนที่มีคู่ได้ไพ่ Worth Waiting for นะคะ Worth Waiting for หมายถึงว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย หลายๆคนดีลกับคนธาตุลม เจ้าอารมณ์ปากจัดฉุนเฉียวเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องของช่องว่างทางอายุขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าคุณได้ไพ่ที่แบบ เขาเรียกว่าคนสูงอายุอะที่มากกว่าคุณ7 ปีอัพขึ้นไปเนี่ยเข้ามาในอายุนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกขี้หึง หรือเป็นคนที่แบบว่า หยุมหยิมอะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบคุณรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อในความสัมพันธ์ตรงนี้มากเกินไป ได้ไพ่ Knight of Pentacles หัวกลับเข้ามามันลักษณะของการที่ว่าถ้าคุณไม่ได้ดีลกับคนธาตุดินอยู่ ก็เป็นลักษณะของการที่ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่สามารถไปต่อได้ คือมีความน่าเบื่อ เพราะว่ามันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ความเครียดเข้ามา ไม่เรื่องงานก็เรื่องเงิน ไม่เรื่องเงินก็เรื่องของวัย ไม่เรื่องของวัยก็เรื่องของรสนิยม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความชอบอะไรที่มันแตกต่างกันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ แล้วมันก็แบบทำให้คุณไม่ลังเลว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อไหม ทีนี้ได้ The Tower เข้ามา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วแหละ ซึ่งปูมองว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วได้ Temperance กับ The Tower เข้ามา ก็แปลว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ฉับไว แล้วทำให้แบบ คุณมองเห็นภาพรวมของปัญหา แล้วคุณก็มีการแก้ปัญหานะคะ แล้วมันจะทำให้การแก้ปัญหานั้นเป็นในทางที่ถูกต้อง ทำให้คุณกลับมามีความสุขเข้าใจเขา แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อย่างดีอะค่ะ เพราะว่าได้ Worth Waiting for มันก็คือแบบคุ้มค่ากับการรอคอย เนาะ บางครั้งบางทีมันก็ต้องแบบเจออุปสรรคบ้าง เพื่อทำให้แบบเราแบบ รู้ใจตัวเองว่าเขาสำคัญกับเราจริงไหม หรือเป็นบททดสอบของชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยปูยืนยันได้นะ ถ้าตามไพ่ปูเนาะ ตามที่ปูเปิดมาเนี่ย ในช่วงที่ 15 เป็นต้นไปกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้ มันต้องเกิดจากปัญญาของคุณนะคะ เนาะ เกิดจากปัญญา เกิดจากความเข้มแข็ง เกิดจากการที่ คุณรู้แจ้งเห็นจริงในปัญหานั้นๆน่ะ แล้วมันจะมีการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักอะ แล้วมันจะทำให้คุณสบายใจ แล้วก็รับมือกับทุกอย่างได้อย่างเข้มแข็งกล้าหาญนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ